ก็มีคนมาถาม inbox มาหลายคนนะครับว่าซื้อ prop เนี่ยมือใหม่หรือว่าคนที่เริ่มต้นถ่ายอาหารเนี่ยจะเริ่มต้นซื้อ prop ยังไงดีนะครับ ก็อันนี้ผมก็จะเอา prop ทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ในการถ่ายหรือว่าที่ซื้อเก็บไว้เนี่ยนะฮะ เอามาถ่ายอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมาบอกราคาหรือว่าให้แบบว่าเพื่อนๆหรือว่าคนที่ติดตามเพจ Camera Salmon เนี่ยไปหาซื้อได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่หลายคนที่น่าจะต้องมีนะครับอยู่ว่าในจานอาหารหรือว่าบนที่ตอนถ่ายอาหารนั่นก็คือตัวผ้านะครับว่าแบบเราใช้ผ้ารองจานหรือว่าผ้าที่จะแบบว่า ไปวางในประกอบฉากยังไงนะนี่คือเป็นผ้ากระสอบนะครับผ้ากระสอบก็ผมซื้อใน Shopee นะครับราคา ผืนละ59 บาท50 บาท50 บาทนะก็ไปลองหาดูนะครับต่อมานะครับผ้าที่อีกอันนึงนะก็ไปลองหาซื้อมาก็คือผ้าลินินนะครับก็จะเป็นผ้าที่มันมีเนื้อนิ่มนะเนื้อนิ่มเวลาจับรูปทรงเนี่ยมันก็จะจับ ม้วนได้ง่ายหรือว่าพับได้ง่ายกว่าผ้าที่เป็นกระสอบอันนี้มันจะเป็นแบบแข็งนะครับแล้วก็เวลาที่จะ จัดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า จัดยากนิดนึงนะเพราะว่ามันมีความแข็งนะเวลาม้วนอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ที่เวลาเราลองอาหารเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผ้าลินินเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่แบบว่า ผ้านิ่มผ้านิ่มผ้านิ่มนะแล้วก็เวลาจัดเนี่ยจัดม้วนอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะจัดง่ายกว่าในผ้ากระสอบนะครับแต่ว่า texture หรือลายของมันเนี่ยผ้ากระสอบมันดูสวยกว่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ดูผ้าแบบว่า มันดูเรียบง่ายดูดีนะครับหรือว่าถ้าใช้สีนะมีเลือกหลายสีนะครับอันนี้ผมก็ไปซื้อที่ ตลาดพระโขนงนะครับจริงๆไอ้พวกนี้ไปหาซื้อตามแหล่งตลาดได้นะครับว่าเขามีขายผ้าเป็นเมตรเป็นหลาเนี่ยนะครับเมตรหนึ่งมันก็100 เซนใช่ไหมแล้วก็หลาหนึ่ง90 เซนนะก็120 บาทเท่านั้นนะครับก็เนี่ยเอา120 บาทเนี่ยคุณสามารถที่จะแบ่ง สัดส่วนนะครับแบ่งสัดส่วนในการที่จะมา ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับแบ่งเพื่อนก็ได้นะครับหรือว่าตัดเป็นชิ้นใหญ่1ชิ้นชิ้นเล็ก1ชิ้นนะครับหรือว่าชิ้นที่เป็นแบบรองจานง่ายๆนะครับอีกได้หลายๆชิ้นเลยนะครับนะอันนี้เรื่องผ้าจบไปแล้วนะเรื่องผ้าจบไปแล้ว ต่อมานะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยอันนี้คือฉาก PVC นะครับฉาก PVC นะเดี๋ยวผมให้ดูเลยฉาก PVC เนี่ยซื้อมา79 บาทใน Shopee นะครับ นะอันนี้คือฉาก PVC นะครับก็แบบว่า โดนน้ำได้นะครับโดนน้ำได้ลองโดนเช็ดทำความสะอาดได้นะครับก็อันนี้ก็มีลายที่ผมใช้เนี่ยนะก็มีอยู่3ลายนะครับที่ซื้อมาเนี่ย ลายหินอ่อนสีขาวนะครับก็ลาย คอนกรีตพื้นปูนคอนกรีตเนี่ยแล้วก็ลายไม้นะฮะทั้งหมดเนี่ยนะชิ้นละ 79 บาทนะครับโดนน้ำได้มันง่ายนะครับคุณไม่ต้องมานั่งทำเองให้เสียเวลาหรือว่าไปซื้อไม้พาเลทหรือไม้ลังเนี่ยมาต่อนะครับก็มันจะทำให้ งานของคุณง่ายขึ้นนะเก็บง่ายเห็นไหมผมก็อย่างเงี้ยแล้วก็ม้วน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 เข้าไปนะครับนะฮะอันนี้ reflect นะครับถ้าคนแบบว่า ซื้อแผ่นโฟมก็ได้หรือว่าใช้กระดาษขาวก็ได้แบบว่าเปิดเงานะครับแต่ว่าอันเนี้ย159 บาทเองใน Shopee เนี่ย ปึ๊บนะครับมันก็จะมีแบบ สะท้อนแสงนะอันนี้คือไฟสตูไฟใช่ไหมที่ส่องปุ๊บเนี่ยมันจะสะท้อนแสงเปิดเงาด้านข้างนะฮะเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมผ่องเลยว่าผ่องเลยว่า เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยมีทั้งหมดเนี่ยมันจะมี อันนี้เป็นแบบสีขาวนะครับสีทอง สีทองเนี่ยเวลาส่องเนี่ยเห็นไหมส่องปุ๊บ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 เนี่ย นะ ส่องสีทองแล้วก็ข้างในเนี่ยมีทั้งหมดมันมีทั้งหมด5สี สีทองสีขาวนะครับ นะสีดำ นะสีดำ แล้วก็สีเงินเห็นไหมแล้วก็เป็นกองแสงเบ้าแสงอีกนะน่ะได้ทั้งหมดทั้ง5สีเนี่ย159 บาทเองแล้วก็ อยู่ทนกว่าแผ่นโฟม50 บาทนะครับแล้วก็ พับเก็บได้ง่ายโดนน้ำได้ง่ายทนกว่านะครับพกงานใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ นะแล้วก็ม้วนเก็บอย่างนี้ ก็มีซองมาให้เนี่ยอันนี้คือต่อมาเป็นคอลเลกชัน จานต่างๆนะครับจานต่างๆก็มี จานไม้นะครับจานไม้เล็กนะครับ ที่รองจานเป็นไม้ตัดท่อนไม้นะครับตัดมานะครับ แล้วก็เป็นจานสีดำเป็นถ้วยเป็นถ้วยสีดำนะครับ แล้วมีอะไรอีก พื้นฐานเลยใช้จานขาว จานดำนะครับ แค่นี้เองถ้วยถ้ามีถ้วยสีดำแล้วก็มีถ้วยสีขาวนะครับแล้วก็มีจานไม้นี่นะจานไม้นี่อยู่ที่ ชิ้นละ77 บาทนะครับแล้วก็ตัวรองเนี่ยละ30 กว่าบาทเองเนี่ยผมไปซื้อที่อันนี้ซื้อที่จตุจักรนะครับอันนี้ก็สั่งเลย Shopee ปุ๊บ77 บาทกับจานไม้ไอ้ที่รองไม้เนี่ย35 บาทนะครับแล้วก็ถ้วยเนี่ยก็75 บาทนะครับส่วนจานสีขาวเนี่ย3ใบร้อยนะครับหาซื้อได้เลยเข้าไมโครเวฟได้ด้วยแล้วก็จานสีดำนะครับราคา59 บาทเท่านั้นนะครับเนี่ยคุณก็ได้เซตจานถ่ายรูปแล้วนะครับ ช้อนไม้นะครับ20 บาทตามตลาดมีนะฮะหรือว่า Shopee ก็ได้แล้วก็ ตัวที่แบบว่าจุ่มน้ำผึ้งอ่ะนะครับในพวกวอฟเฟิลพวกอะไรเงี้ยนะอันนี้อีกก็ประมาณ60 บาท อันนี้60 บาท อันนี้20 บาท อันนี้39 บาทนะครับเนี่ยก็ได้เซตจานแล้วนะไอเซตจานกับช้อนนะครับ เขียงไม้อันใหญ่มากเห็นไหมอันใหญ่มากเห็นไหมครับอันใหญ่มาก77ไอ้90 บาทเท่านั้นเลยใน Shopee เนี่ย90 บาท Shopee คุณก็ได้เขียงไม้แต่ว่าอันนี้ผมซื้อสีมันจืดไปนิดนึงนะเป็นไม้ยางนะฮะ ถ้าแนะนำให้ซื้อสีเข้มกว่านี้นะครับต่อมาอันนี้เป็นช้อน ดีหน่อยคุณควรจะมีช้อนดีๆสักชุดหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็100 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็คือตัวร่อนไอซิ่งร่อนแป้งร่อนน้ำตาลนะครับประมาณ60 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็นี่ ตัวหนีบนะครับเวลาเราตั้งฉางเนี่ยตั้งตัวแผ่นสะท้อนแสงเนี่ยนะครับ ราคาประมาณ39 บาทนะก็เนี่ยซื้อมาสัก2ตัวนะครับตัวหนีบนะครับ ขวดใส่ แบบเป็นพ็อปด้านหลังนะเวลาถ่ายเนี่ยหรือมันก็ใช้ใส่นมก็ได้นะครับเนี่ยนะก็125 บาทเองนะครับ ต่อมาก็คือตัวกรองแสงเวลาถ่ายเนี่ยนะก็เป็นกระดาษไขนะครับอันนี้ซื้อมา60 บาทได้ตั้งเยอะเลย ใช้ได้นานก็เป็นเอาไปเป็นแบบแทนที่รองจานก็ได้เป็น DIY รองจานก็ได้นะอันนี้60 บาท นะครับต่อมาตัวสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นตะแกรงนะครับเวลาผมถ่ายอย่างภาพที่ถ่ายโดนัทเนี่ยหรือว่าถ่ายที่เป็นขนมแบบจากเตาอบอะไรเงี้ยนะครับก็ ไม่ถึงร้อยนะประมาณไม่ถึง100 บาทนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับที่ผม ใช้ในการถ่ายนะครับเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเสียเวลาที่แบบว่าซื้อมาแล้วแบบลองผิดลองถูกหรือว่า ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ส่วนใหญ่แบบซื้อจานอย่างเงี้ยสมมุติซื้อถ้วยมาอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้วยมาแล้วมันมีลายอ่ะซื้อสีแดงมาอย่างเงี้ย ถามหน่อยใช้ได้กี่รอบนะใช้ได้กี่ครั้งแต่ว่าถ้าคุณซื้อสีดำสีขาวเนี่ยหรือว่าสีพื้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้สลับปรับเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะไม่แบบว่ามันไม่ซ้ำมันคือมันซ้ำแต่มันดูแล้วมันเข้าได้ทุกอาหารทุกรูปแบบนะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อลายถ้วยที่มันเป็นแบบว่าเป็นลายแบบลายเยอะๆอย่างเงี้ยหรือว่าสีแดงสีเหลืองก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะปรับเปลี่ยนอาหารได้น้อยนะครับเพราะว่าคุณต้องรู้เรื่อง สีนะครับสีของการถ่ายอาหารเนี่ยสีหลักสีอาหารหลักของคุณคือสีอะไรสาคุณคือสีเหลืองสีรองคืออะไรสีพื้นคืออะไรนะครับอันนี้ก็คือแต่สิ่งสำคัญที่คุณจะเริ่มถ่ายอาหารแล้วแบบจะซื้อพ็อปยังไงนะครับพ็อปทั้งหมดเนี่ยผมใช้เนี่ยวนเวียนได้ตลอดเลยนะโดยที่แบบว่าจะถ่ายเบเกอรี่ก็ได้ถ่ายขนมก็ได้ถ่ายอาหารก็ได้อาหารคาวอาหารหวานก็ได้นะครับ มันใช้ได้กันหมดเลยเพราะว่ามันเป็นกลางๆนะมันไม่มีโดดเด่นหรือว่า หลุดไปมากมายแบบมันไม่ได้แบบมันยังอยู่ในคุมโทนเดียวกันได้ง่ายกว่าที่จะแบบไปซื้อสีแดงหรือสีส้มสีที่มันปรับเปลี่ยนยากแล้วใช้งานได้ยากนะอันนี้ก็คือ วิธีนะครับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อพร็อพในการถ่ายภาพเพราะว่ามีหลายคนถามมาว่า ไม่รู้จะซื้อยังไงซื้อมาก็ซื้อเยอะเกินไปซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับหรือว่าซื้อมาแบบราคาแพงแต่ว่าถ่ายได้ครั้งเดียวแล้วก็เลิกถ่ายหรือว่า ซื้อถูกไปก็ไม่สวยอีกซื้อถูกไป detail มันก็ไม่ดีนะ texture มันก็ไม่สวยนะครับอันเนี้ยหลักๆเลยผมก็ซื้อผ่านพวก Shopee นะครับง่ายหน่อยก็ส่งมาถึงบ้านเลยคุณก็สามารถที่จัดเรียงได้โดยที่ หลักเลยในการถ่ายภาพอาหารแล้ววิธีการเลือก prop เนี่ย prop หลักของคุณคือนะครับตัวอาหารของคุณเองไม่ใช่เพราะอันนี้คือ prop รองหรือว่า prop ประกอบนะครับแต่ว่า prop หลักจริงๆเนี่ยก็คืออาหารที่คุณถ่ายนะครับแล้วก็วัตถุดิบอาหารของคุณเนี่ยก็คือ prop หลักนะครับส่วนพวกเนี้ย พวกอะไรอย่างเงี้ยคือ prop รองในการประกอบฉากเพื่อที่จะเสริมให้ภาพของคุณเนี่ยมันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับนะครับใครนะครับที่ยังสนใจเนี่ยตอนนี้ผมมีเปิดคอร์สออนไลน์นะครับถ่ายภาพอาหารเพิ่มยอดขายหรือว่าคุณจะเริ่มทั้งชอบถ่ายภาพอาหารหรือว่าอยากจะถ่ายเล่นหรือว่าอยากจะถ่ายขายเนี่ยตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่จากราคาเต็ม 5,900 บาทเหลือเพียงนะครับถ้าคุณสมัครตอนนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมเนี่ยเหลือเพียง 1,590 บาท แต่ยังไม่หมดนะในนั้นผมมีโบนัสมีของแถมให้คุณอีกมากมายนะครับมากกว่าเกือบ 20,000 เนี่ยนะครับแถมให้คุณไปเลยนะครับถ้าคุณสมัครตอนนี้นะครับคอร์สถ่ายภาพอาหารนะครับ เพิ่มยอดขายหรือว่าถ่ายภาพเพื่อที่คุณอยากถ่ายภาพอาหารเป็นนะครับง่ายๆเลยไม่ว่าคุณจะใช้กล้องนะครับหรือว่ามือถือนะครับเพราะว่ามีนักเรียนเนี่ยที่ใช้มือถืออยู่ในคลาสของผมเนี่ยก็ถ่ายออกมาสวยมากเลยนะคุณลองเข้าไปดูในรีวิวได้ดูภาพที่ผมลงไว้เนี่ย นักเรียนหลายคนใช้มือถือถ่ายออกมาสวยมากก็ลองเข้าไปดูนะครับตอนนี้ราคาคอร์สอยู่ที่เพียง 1,590 บาทเท่านั้นนะครับยังมีโบนัสในนั้นอีกเกือบ 20,000 บาทแถมให้คุณไปเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายเป็นหรือถ่ายไม่เป็นนะคุณถ้าชอบถ่ายอาหารหรือว่าอยากจะถ่ายเพิ่มยอดขายเนี่ยให้อาหารของคุณเพราะว่าถ้าภาพอาหารของคุณไม่ดูสวยไม่มันดูไม่ดึงดูดยังไงลูกคนก็ไม่ค่อยไม่เข้ามาดูอาหารของคุณใช่ป่ะ นั้นหมายความว่าส่วนสำคัญส่วนแรกก็คือภาพที่คุณจะถ่ายที่จะสื่อโปรโมทออกไปเนี่ยภาพของคุณจะต้องดึงดูดคนดูได้มากพอนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปว่าผมจะมาพูดเรื่องอะไรต่อนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจคำแม่สมอนและกดไลค์คลิปนี้แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบายโยโย่